สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการสันสกฤตมันดัม รายการที่พูดถึงเกี่ยวกับสาระความรู้ด้านภาษา และวรรณคดีสันสกฤตค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงคำศัพท์เกี่ยวกับเทพเจ้าค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปพบกับท่านอาจารย์ทวชัยดุลยสุจริตนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาและวรรณคดีเกี่ยวกับภาษาสันสกฤตนะคะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับคำศัพท์เรื่องเทพเจ้านะคะ หนูอยากรู้ว่าในภาษาสันสกฤตออกเสียงเกี่ยวกับคำศัพท์คำนี้ว่าอย่างไร
ครับ
เราพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
โอเค
โอเคค่ะคำแรกนะคะคือคำว่าพระพรหม
บราหมะ
คำที่สองนะคะ พระวิษณุ
วิษณุ
คำที่สามพระนารายณ์
นารายณะ
คำที่สี่พระอิศวร
อีชวระ
คำที่ห้าพระอัคนี
อัคนิ
คำที่หกพระอินทร์
อินทระ
คำที่เจ็ดนะคะพระจันทร์
จันทระ
คำที่แปดพระกฤษณะ
กฤษณะ
คำที่เก้าพระสุรสวดี
สรัสวตี
คำที่10นะคะพระแม่ปารวตี
ปารตี
คำที่11นะคะพระแม่ลักษมี
ลักษมี
คำที่12นะคะ พระแม่คงคา
กังกา
คำที่13นะคะ พระอุมา
อุมาเหมือนกันเลย
คำสุดท้ายนะคะก็คือคำว่า พระทุรคา
ดุรกา
ค่ะ วันนี้นะคะก็ ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะคะส่วน EP หน้าเราจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องอะไรรอติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ